จะนอนหลับไหมอ่ะ
วันนี้มีเด็กจะนอนคนเดียวนะครับ ดังและแยกวงเหรอ
หนูคิดว่าหนูนอนไม่รอดหรอก
อ้าว นอนรู้ลองดู
ถ้ามันหลับล่ะ
เออหลับก็หลับไปเลย ก็นอนลองดูลองแยกนอนกับแม่ดูเนาะ คิดว่านอนกับนายจิ๋มไง ไหม
ไหนอ่ะ
นะแม่ปิดไฟแล้วนะ
โอ้แม่
บ๊ายบาย good night นะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บนะบ๊ายบาย good night กับแม่ก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้ไม่ไม่หอมแก้มเนี่ย
แม่
อะไร
หนูกลัว
นอนเลย แม่ก็อยู่ตรงนี้แหละ
อยากนอนกับแม่อ่ะ
นะ ไม่เอา
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นอนเลย
แม่ทรมานหนูอ่ะ
ลองแยกนอนไง
หนูไม่รอด
รอด ลองดู สักคืน
คืนเดียวนะ
เอออ่ะ good night ครับอ่ะนอนนะ
แต่มันมืดมืด
นอนนะ
หนูขอจัดของก่อนได้ไหม
เออเอาเลย
แม่อยู่กับหนูใช่ไหม
เอาแม่ก็นอนที่นอนแม่เนาะ good night ครับ
ตรงนี้มันมีด้วยตรงนี้มันมีรูด้วยเอาผ้าหรือเปล่านี่
เนี่ยนะจิ๋มก็ส่งมา good night ด้วยเนี่ย
เหรอ
เออจิ๋มนอนแล้วนะ good night จิ๋มบอก
แม่กวาง
ฮะ
ไม่ใช่หู
อะไร
แม่หู
หูอะไรอ้าวแล้วไม่นอนน่ะ หูอะไร หู หูกระต่าย เออเอานอน
อยู่กับแม่
<coughs> อะไร
อยู่กับแม่
เอาไม่นอนคนเดียวแล้วเหรอ
ไม่
หัดนอนคนเดียวไงโตแล้วนะ
ไม่เอา นะ
อ่า bye bye ปิดไฟแล้วนะ ไปไปนอนไปนอน
ไม่อะ
อืม
ไม่ทรมานเด็กอ่ะ
เอ้าก็กัดบอกเองว่าหนูจะนอนคนเดียวอันนี้จะนอนแยกแม่
หนูพูดเล่นอ่ะ
ฮะ
หนูพูดเล่น
อะไรจะเก็บของ
เก็บของกลับบ้าน
มีอะไรมั่งสมบัติเธอนะสรุปนอนไหนวันนี้
นอนกับแม่
เอาไปไปนอนจัดที่นอนเองด้วย
หนูจัดไม่เป็นอ่ะ
อ่ะก็หมอนวาง
หมอนวางตรงไหน
เพนกวินวาง หมอนไม่ต้องชิดกันก็ได้แหม
นอนที่
จะจะแยกจริงๆเหรอ
ไม่
แล้วไม่ต้องนอนกิ้งมาหานะ
ทำไมอ่ะ
เอา good night ไม่ต้องกิ้งมาเลย bye bye good night
บายบาย
ถ้างั้นแม่ไปนอนนู่นนะ
ฮะ
อ่ะไม่นอนไม่นอนนอนนี่แหละอ่ะ
ไม่นอนแล้ว
good night ครับอ่ะ bye bye good night กัน good night จุ๊บจุ๊บ โอเคแม่ปิดไฟแล้ว เอาปิดทำไม
นอนนอนนอนหลับนอน
อ๋อมานอนมานอนกอดกัน ไหนไหนไหนหมาน้อยอยู่ไหน
หมาน้อยอยู่ไหนนะ
มามา มานอนกอดกัน
ทำไมอ่ะ
อืมตัวไหนนะลูก
ทำไมหนูกลัว
กลัวอะไร
อุ้ยไม่เอานับท้องเลย
ฮะ
ทับท้องเลยอ่ะ
เอาก็นอนกอดกันเนาะ
โอ้ยเจ็บ
มานอนนอนไป good night ครับ good night แม่ก่อนหอมแก้มกันหน่อย
แก้มอยู่ไหน
เนี่ย นะนอนนอน โอ้แล้วเมื่อไหร่จะ นอนแยกกับแม่ได้เนี่ย
ปหก
ปหก อายุสิบสองอะนะ
ใช่
อ่ะโอเค อีกกี่ปี
หนึ่งร้อยล้านปี
อีกห้าปีสี่ปีกว่า
ฮะ อะไรแม่
bye bye good night
ผมคิดว่าห้าปีแล้วกัน
อ่ะอีกห้าปีนะ
ห้า ห้าปห้าปห้า
ปห้าก็ปห้าก็สี่ปีเอง
โอเคไหมปห้า
อ่ะได้ได้ปห้านะ
โอเค
เรามาดูกันว่าตอนปห้าก็จะ นอนคนเดียวได้ไหม
ตดเหม็น
โอ้ จุดเหม็นมันเหม็นทุกวันอยู่แล้วเธอน่ะ bye bye good night
บายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊ม
นอนนอนดึกแล้วขี้โม้นั่นแหละ ใครขี้โม้
หนู
ขี้โม้เหมือนใคร
โยเหมือนแม่นั่นแหละ
<laughs> จริงเหรอ
ได้
อ่ะโอเคนอนนอนนอน
ทำไมร้อนจัง
ร้อนเหรอ
ใช่